เรื่อง ปัญหาเกี่ยวกับการให้ทาน โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
เยือกเย็นแห่งจิตใจและความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัทเพื่อนร่วมพุทธศาสนาสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ธรรมิกถาที่จะนำมากล่าวในวันนี้ คงไม่ต้องอารัมภบทกันยืดเยื้อยาวนานเพราะเวลาของเรามีจำกัด จะขอนำเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการให้ทาน มาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังขอให้ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดี เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังจะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่พระศาสนาสืบต่อไป ตามสมควรแก่เวลาอันจะเพึงมีในวันนี้ ธรรมิกถาในวันนี้อันมีหัวข้อว่าปัญหาเกี่ยวกับการให้ทานนั้น มันเป็นปัญหาค้างใจ ของอาตมามานานเหมือนกันเพราะว่าไปไหน ได้เจอคำถามชนิดนี้ อยู่ตลอด มีคนถามอยู่ตลอดว่าควรจะทำอย่างไร อะไรทำนองนี้อาตมาก็ รู้สึกว่าเป็นห่วงญาติโยมผู้กำลัง มีอาการลังเล บางคนบอกว่าทานไปแล้วกลัวจะไม่ได้บุญ บางคนบอกว่าไม่รู้จะเลือกทานอย่างไรกับพระสงฆ์ชนิดไหน เพราะข่าวอะไรต่างๆมีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีไม่งามชวนให้สลดหดหูใจ ไอ้ครั้นจะไม่ให้ทานไปเลยมันก็ไม่ได้เพราะพ่อแม่เคยกระทำมาและจิตใจมันก็อยากจะได้บุญได้กุศลอยู่นั่นเป็นอย่างนี้คนไทยเรา มันเป็นมรดกทางจิตใจทางวิญญาณคือการให้การเสียสละการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีมานานในแผ่นดินนี้ จริงทุกวันนี้มันมีปัญหาสับสนข่าวทั้งหน้าหนังสือพิมพ์ทางจอทีวี ทางสื่อมวลชนแมสมีเดียมอะไรต่างๆก็ดี สื่อสาร ข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าในทางพระพุทธศาสนาของเราไม่ค่อยจะเป็นสิริมงคลมีแต่เรื่องราวไม่ดี ครูบาอาจารย์ชื่อโด่งดังคนเคารพนับถือ รู้จักทั่วทั้งประเทศ ก็มาทำเสียหายหาย ประสาอะไรกับพระกิ๊กก๊อกอย่างอาตมานี่และก็พระ หนุ่มเณรน้อยพระเณรเทนตู้หลวงปู่หลวงตาตามบ้านนอกคอกนา ก็ยิ่งทำให้คนมักจะมองข้ามไป เขาจะมองที่ว่าปลาตัวเดียวแล้วก็เน่ากันทั้งข้อง เรื่องอย่างนี้ จะต้องเกิดมี ในปัจจุบันนี้แน่นอนเพราะว่า ความเปลี่ยนแปลงความผันผวนทางสังคม ค่านิยมอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปจนไกลกันจนเกือบจะ มองไม่เห็นฝุ่นกันเลยกับสมัยโบราณแต่ ทัศนคติอุดมคติในการให้ทาน ของคนไทยเรา ก็ ยังมีอยู่ไม่ขาดสาย เรื่อง พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ดีไม่งามเนี่ยมันสั่นคลอนศรัทธาของมหาชน ทำให้มหาชนลังเลแต่ผู้ที่เข้าถึงธรรมแล้ว รู้จัก ความเป็นจริงของมนุษยชาติแล้วก็หมดปัญหาไป ก็จะไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนแต่ส่วนมาก สภาพแวดล้อมสภาพเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ไม่เอื้ออำนวยให้คนได้เข้าใกล้ชิดวัดวาศาสนาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนมากนัก มีเป็นจำนวนน้อยที่มีความทุกข์บีบคั้นจิตใจหรือผู้ที่มีบุญญาบารมีสั่งสมมาก่อนเกิดความ สนใจใฝ่รู้ในศีลในธรรมก็พากันศึกษาส่วนมากก็วิ่งไปตามแรงของโลกซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์สมัยใหม่นี้ มันรุนแรง มันชักชวนยั่วยวนจิตใจให้ไหลหลง ถ้าจะมาเปรียบเทียบสมัยพุทธเจ้าหรือสมัย สัก50-60 ปีย้อนหลังนู่น โลกมันไม่รุนแรงเท่าขนาดนี้ คนสมัยโน้นจิตใจสงบเยือกเย็นการบวชก็บวชได้นาน 2-3 พรรษาค่อยสึก ถึงแม้ไม่มีการศึกษาสมาธิภาวนาแต่เขาบวชไปมันไม่มีอะไรยั่วยวนจิตใจเขาเขาก็บวชได้นานๆมีศรัทธาในพระศาสนา สมัยนี้แม้จะศึกษากันรู้ว่าศาสนาดีแต่ทนต่อสิ่งยั่วยวนใจไม่ได้ บวชมาก็ตั้งท่าจะสึก ตั้งแต่ยังไม่บวชอย่างเก่งก็พรรษาหนึ่ง ส่วนผู้ที่บวชได้นานๆหรือว่าบวชมาตั้งแต่น้อยแล้วทนอยู่ต่อไป ในศาสนานี่ก็นับว่าเป็นบุญได้สั่งสมเอาไว้ ถึงแม้ไม่ประพฤติปฏิบัติแต่ก็ไม่ทำลายศาสนานี่ก็นับว่าเป็นบุญเสิร์ฟอายุศาสนาแต่ผู้ที่บวชแล้วตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิ ภาวนาสร้างสติสัมปชัญญะปัญญาให้เกิดขึ้นให้รู้เท่าทัน อารมณ์ปัจจุบันขณะและก็ได้ไปเที่ยวสอนคนอื่นด้วยถ้าอย่างนี้ยิ่งนับว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีบุญ วาสนากตาธิการได้สั่งสมสร้างบารมีสมภารเอาไว้มาเป็นอเนกชาติจึงส่งให้ท่านมาแหวกว่าย อยู่ในสายทานทะเลแห่งอารมณ์คลื่นแห่งรูปแห่งเสียงแห่งกลิ่นแห่งรสที่รุนแรง อย่างทุกวันนี้ พระภิกษุผู้เช่นนั้นหรือบุคคลเช่นนั้นถ้าอยู่ใกล้ชิดสมัยพระพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้าสมัยสังคม ยังไม่มี อามิสยังไม่มีเหยื่อในโลกรุนแรงอย่างนี้ท่านเหล่านั้นคงจะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันได้อย่างง่ายดายแต่ถึงบ้านเมืองเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้ท่านยังไม่หวั่นไหว มันก็มีอยู่อย่างนี้ แต่ส่วนผู้ที่บวชมาแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังให้คนรู้จักทั่วทั้งประเทศแล้วก็ยังทำลายย่อยยับอย่างนี้ก็นับว่าเป็นบาปอย่างมหันต์อีกเหมือนกัน นอกจากทำลาย ศรัทธามหาชนให้สั่นคลอนในศาสนาแล้วยังทำลายหมู่ภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบพลอยให้ถูกเขา ดูถูกดูแคลนจากคนสมัยใหม่ศรัทธาสั่นคลอนสงสัยไปหมดทานไปแล้วไม่รู้จะได้บุญหรือไม่ ทานกับภิกษุเหล่านี้ไม่ใช่จะเอาไปทำพาสปอร์ตบินไปเมืองนอกไป กับสีกาตรงน้งตรงไหนก็ไม่ทราบไปเช่าบ้านไว้อยู่ตรงไหน <laughs> ตั้งท้องแล้วกี่เดือนหรือคลอดมาแล้วกี่เดือนก็ไม่ทราบทำให้มหาชนลังเลอย่างนี้ ในสมัยพุทธกาลนู้นพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เคยเล่าไว้ มีเรื่องเล่าไว้ในฉักกะนิบาตคุตตกนิกายปพชิตวิเหทกชาดก แห่งพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่937หน้า205พระเจ้าแผ่นดินไล่พระหนีจาก แผ่นดินไม่ให้มีเหลือเลยสักองค์หนึ่ง พระเจ้ากาสีสมัยโน้นเพราะว่า พระไม่ดีไปทำเสียหาย ไปลอบลักเล่นชู้ กับมเหสีของพระราชาในเมื่อพระราชาไปปราบประจามิตร ทุกวันวันจนชาวบ้านรู้เมื่อชาวบ้านรู้เข้าไป บอก พระราชากลับมาก็ เตรียมวางแผนจับตัวคนร้ายที่ลักลอบมาในเวลากลางคืน เสร็จแล้วชาวบ้านก็เห็น จำเสื้อจำอะไรไว้ให้ ราชินีนี่บอกว่ามาไม่รู้สึกตัวมาแต่เวลากลางคืนให้เอาอะไรไว้ทับป้ายหลังไว้ ปรากฏว่าชาวบ้านก็ ไล่ไปติดๆตามไปพบที่ป่าช้ากลายเป็นนักบวช กลายเป็นนักบวช หลังจากนั้น ชาวบ้านจะจับแกก็หนีไปแกเก่งมีฤทธิ์มีเดชด้วยนักบวชที่มีฤทธิ์มีเดชด้วย แล้วมหาชนก็โจทย์ขานกันทั่วนักบวชเป็นฤาษีที่ยืนอยู่ในป่าช้าหนีคดีไปพอเราตามไปแล้วก็หนีเลยจับไม่ได้ แม้พระราชาจะพยายามจับให้ได้อย่างไรก็ยังจับไม่ได้ หลังจากวันนั้นพระราชาก็เป็นโกรธเป็นแค้นมาก ขับไล่พระนักบวชออกจากแว่นแคว้น ไม่ให้มีเหลือเลยแม้แต่องค์เดียวเห็นที่ไหนจะฆ่าทิ้งในแว่นแคว้นไม่ยินดีต้อนรับเพราะพวกนักบวชลวงโลกนี่ให้คนกราบคนไหว้ แต่ความจริงมันไม่ใช่มันกลายเป็นพวก วิชาธร เป็นวิชาธรที่มีฤทธิ์มีเดชปลอมแปลงพระองค์ ปลอมแปลงตนเองเข้าไปสู่พระบรมมหาราชวังไปเสพสังวาสข่มขืน พระอัครมเหสีของพระราชาเมื่อนานเข้าชาวบ้านไล่ แกก็หนีไปปลอมเป็นนักบวชอีกทีนึงแล้วยืนอยู่ในป่าช้าพอเขาจะไล่ก็หนีเลยทำให้คนเข้าใจผิด นี่คือความชั่วล่ะ พระองค์เดียวก็คือวิชาธรด้วยไม่ใช่ของจริง นี่ก็พระเกองค์เดียวทำลายพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งแผ่นดินให้เดือดร้อน หลังจากนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นก็ไม่มีพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์เลยไม่รู้จะทำบุญทำทานกับใคร มหาชนผู้เลื่อมใสอยู่ก็ยังมีแต่ก็ไม่สามารถ เพราะว่าพระไม่มีพระเจ้าแผ่นดินประกาศเป็น ประกาศสิทธิ์เลยเห็นพระมาให้ฆ่าทิ้งไล่หนีให้หมดมิฉะนั้นฆ่าทิ้งเลย บ้านนั้นเมืองนั้นว่างจากพระไปเป็น10-20 ปี ก็เลยเดือดร้อนพระอินทร์ซะแล้ว พระอินทร์คือคนดี บนสวงสวรรค์ว่าบ้านเมืองนี่ห่างเหินพระสงฆ์องค์เจ้าไม่มีใครจะมาให้ทำบุญทำทานเป็นเนื้อนาบุญอยากกันนั้นเลยเราจะต้องไปสังทำให้พระเจ้าแผ่นดินนี้สังเวชสลดใจ ว่าแล้วก็เลย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ออกจากนิโรธสมาบัติจากเทือกเขามูลคันธกะ ก็เข้าไปหา นิมนต์ไปบิณฑบาตในเมือง แล้วท้าวสักกเทวราชคือพระอินทร์นี่ก็ พนมมือเดินนำหน้าประกาศเรียกร้องชาวบ้านชาวเมืองให้มาทำบุญ แล้วรูปร่างท่านก็สวยสดงดงามด้วยนะพระอินทร์ พระเจ้าแผ่นดินเป็นโกรธเป็นแค้นมากแต่ว่ามาเห็นคนคนนี้ มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณสวยสดงดงามดูลักษณะไม่ใช่คนทุกข์คนยากลักษณะผู้หลากมากดียิ่งกว่าเครื่องอลังการที่เราแต่งใส่ ก็เลยได้ถาม ตั้งใจว่าจะไปไล่พระหนีแต่ก็งงอัศจรรย์คนที่พนมมือเดินนำหน้าพระก็เลยถามว่าท่านผู้มีรูปงาม ท่านประนมมือนอบน้อมสมณะผู้มีรูปร่างไม่น่าดูกระรุ่งกระริ่งเนี่ย สมณะนั้นประเสริฐกว่าท่านหรือว่าเสมอกับท่านท่านจงบอกชื่อสมณะนั้นและชื่อของตนแก่เรา พระอินทร์ก็บอกว่าข้าแต่พระราชาเทวดาทั้งหลายย่อมไม่ถือเอานามและโคตรไม่ต้องถือเอาชื่อและนามสกุลโคตรเหง้าเหล่าสกลาดของพระขีณาสพผู้พร้อมเพรียงกันผู้ประพฤติตรงๆก็ได้ว่าหม่อมฉันจะบอกชื่อของหม่อมฉันแก่พระองค์หม่อมฉันเป็นท้าวสักกะจอมเทพชาวไตรทศทั้งหลาย เมื่อกล่าวจบเท่านั้นเอง พระราชาก็ว่าข้าแต่เทวราช หม่อมฉันขอถามเนื้อความนี้กับพระองค์ ผู้ใดเห็นภิกษุผู้ประกอบด้วยจรณะแล้วพนมมือนอบน้อม ผู้นั้นจุติจากมนุษย์โลกนี้ไปแล้วจะได้สุขอะไรบ้าง พระอินทร์ก็บอกว่าผู้ใดเห็นภิกษุผู้ประกอบด้วยจรณะ ประพฤติปฏิบัติดีงามสำรวมอยู่อย่างนี้ แล้วประนมมือนอบน้อมผู้นั้นย่อมได้ความสรรเสริญในปัจจุบันและเมื่อตายแล้วย่อมไปสู่โลกสวรรค์ เมื่อกล่าวอย่างนี้ก็เลยเกิดปัญญาขึ้นมา พระเจ้าแผ่นดินก็เกิดความเลื่อมใส และก็ประกาศกล่าวร้องมหาชนให้รู้จักเคารพนบไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าทำบุญทำทานกันต่อไปแผ่นดินของข้าพเจ้าบัดนี้เป็นต้นไปขอนิมนต์ภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ จงมาสู่แผ่นดินนี้ นั่นก็เลยได้เปลื้องความเข้าใจผิดของพระเจ้าแผ่นดินกาสิราช นี่ทำให้เราเห็นว่าพระชั่วๆซึ่ง ได้มีเรื่องราวเล่าไว้แล้วนั้นได้ทำให้พระดีๆนี่เสียหายมากเลย อาตมา ส่งเณรไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพประโยค 5อยู่ที่วัดชนะสงคราม ทุกครั้งที่มีเรื่องราวใหญ่โตเรื่องสนั่นหวั่นไหว เรื่องข่าวจากดอยนางแลดอยแม่ปังศรีกาออนปวีนานิกรขึ้นมาที่เกาะ